สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ในช่อง Channel YouTube ของเรรินค่ะ ในช่อง Channel YouTube Ford Pro ดีๆค่ะ วันนี้ก็มากันอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวนะคะรถแต่งสวยๆ หล่อๆ เท่ๆนะคะ ของโชว์รูมนะคะ Ford พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีหลากหลายมากเลยค่ะ ในการตกแต่งให้กับลูกค้า เพราะว่าลูกค้ามีหลากหลายที่มากๆเลย แล้วก็ความต้องการต่างกัน มากๆเลยแล้วต้องการแบบไหนอยากได้อะไรบอกเราค่ะ เราจัดให้ทุกอย่างที่ต้องการค่ะ แล้ววันนี้ที่อยู่ข้างๆเรลินนะคะ ก็จะเป็นในรุ่นของ Next-Gen Ranger XLT ค่ะ มาคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซลนะคะ single turbo ค่ะ ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 170 แรงม้าแรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรกันเลยค่ะ แล้วก็มากับสีดำนะคะ คันนี้สีดำเลยแล้วการตกแต่งที่ให้กันวันนี้นะคะ เรลินจัดอะไรให้กับ ลูกค้าบ้างเรามาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ หล่อๆ เท่ๆ ด้วยชุดกระจังหน้านะคะ ทรงแรปเตอร์โฉมใหม่เลยนะคะของ Next-Gen Ranger ที่มากับฟอนต์ตัวอักษร Ford FORD ค่ะ รุ่นนี้เป็นในรุ่นของ V6 นะคะ ซึ่งฟอนต์ตัวอักษรค่ะสามารถเลือกสีสันเลือกลายนะคะ เลือกสีได้ตามความชอบของลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น อักษร Ford นะคะ ตัวสีดำตัดขอบสีแดงนะคะ แล้วเราก็จะฝังนะคะ จุดไฟสิวนะคะ Daylight แสงสีส้มเล็กๆ บนหน้ากระจังด้วย ตัวนี้นะคะก็จะติด ให้แบบนี้เลยเวลาขับขี่นะคะ เป็นแสงสีส้มสว่าง ด้านข้างค่ะ ชุดไฟหน้าของเขานะคะ ในรุ่นของ XLT ค่ะ ตัวนี้เรามากับไฟที่เป็น รูป C clamp นะคะ ทั้งสองข้างเลยเป็นรูปตัว C เป็น Daytime Running Light รูปตัว C แบบนี้เลย แล้วก็หลอดไฟหน้านะคะของเขาจะเป็นหลอดแบบ LED ให้นะคะ แต่โคมนะคะก็จะเป็นโคมแบบ Multi Reflector นะคะ จะใช้การหักเหของแสงนั่นเองค่ะ ชุดไฟตัดหมอกนะคะ กรอบรูปตัว C สีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มาใช้พร้อมจากโรงงานเลยค่ะ ด้านบนฝากระโปรงค่ะ อันนี้เป็นการเสริมความโด่งนะคะของสันนะคะ เพิ่มเป็นดั้งโด่งๆแบบนี้ด้วยสกู๊ปนะคะ ก็จะเป็นสีแบบ เป็นสีแบบ two-tone 3สีนะคะ ก็จะเป็น สีดำด้านตัดดำเงาตัวรถ แล้วก็ตัดด้วย ขอบสีแดงสันสีแดงแบบนี้ พร้อมกับรูปม้านะคะ เป็นม้ามัสแตงนั่นเองค่ะ มาชมด้านข้างของตัวรถกันนะคะ ด้านข้างว่าเสริมหล่ออะไรกันบ้างนี่เลยค่ะ เห็นล้อสวยๆ ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ เรามากับการอัปเกรดนะคะล้อแม็กนะคะ ที่เป็นลายมาเวลขีบสีแดงอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้เน้นดำขอบแดงตัดแดงกันแบบ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งมากับยางนะคะที่เป็นยาง all terrain นะคะของโอตานิค่ะ ในสเปคยางนะคะ 33 คูณ 12.5 R20 กันเลยค่ะ แล้วก็การใส่แม็กนะคะ ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็จะมีการเสริมนะคะในส่วนของชุดรองก้อนให้มีความสูงในเรื่องของความโฟขององศาการเลี้ยวนะคะ ก็จะเสริมความสูงให้ด้านหน้าด้วยนะคะ2นิ้วกันเลย สัญลักษณ์ของเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นเทอร์โบแล้วก็ขอบโครเมียมแบบนี้เลย กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นการครอบสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ LED ให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของ Next-Gen Ranger นะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะมีความกว้างมากเลยนะคะ สังเกต ความกว้างของตัวกระจกแล้ว เพราะว่าขอบกระจกเราทำให้ บางลงนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ในการมอง เห็นภาพชัดเจนนะคะ แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยค่ะ มือจับประตูนะคะ เราใส่เบ้ารองกันรอยให้ ตัวรุ่น XLT นะคะ มือจับเราจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้ให้เลย แล้วก็ติดคิ้วกันสาดให้นะคะ ฟิล์มเห็น มืดๆดำๆแบบนี้นะคะ เราเป็นแบบเซรามิกกันร้อนกันแดดได้ดีค่ะ แล้วก็รอเพิ่มขึ้นค่ะกับบันไดข้างอัปเกรดใหม่นะคะ งานของ HAMMER เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นบันไดเหล็กแบบแข็งแรงเลยนะคะ แล้วก็ทรงสวยมากๆเลย มีรูระบายนะคะ ในส่วนของ คราบดินโคลนนะคะ ตัวนี้ทำความสะอาดได้ด้วย แล้วก็งาน HAMMER บอกได้เลยค่ะ คุณภาพเขาดีจริงๆ มาชมในส่วนของด้านหลังท้ายกระบะกันนะคะ ด้านหลังท้ายกระบะนี่เลยค่ะ งาน HAMMER อีกแล้วค่ะ ก็เป็น roll bar นะคะ แบบครึ่งคันแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ไฟนะคะ ที่เป็นไฟสปอตไลท์ด้านหลัง แสงสีขาวนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรงแบบพรีเมียมกันเลยค่ะ ด้านท้ายค่ะ เรามีการใส่ชุดครอบไฟท้ายให้นะคะ แล้วก็ตกแต่งความหล่อเพิ่มด้วยชุดฝาครอบฝาท้ายให้ด้วยนะคะ ก็เป็นตัวอักษรดำ ตัดขอบสีแดงเหมือนกระจังหน้าเลยนะคะ ฝาครอบท้ายของ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ตัวที่เป็นฝาท้ายรุ่นใหม่ของ Next-Gen Ranger ค่ะ ที่เราจะปั๊มตัวอักษรคำว่า Ranger ลงบนฝากระโปรง เรามีการเน้นตัวอักษร Ranger นะคะ เพิ่มเป็นอะคริลิกเพิ่มเข้าไปลง สเปคบนตัวอักษรได้อย่างลงตัวมากเลยค่ะ แบบนี้เลยแล้วก็ตัวนี้นะคะก็สามารถเลือกสีสันได้ด้วยนะคะ แจ้งเรา แล้วก็อีกแล้วค่ะ ตรงนี้ชุดกันชนด้านท้ายเหล็กค่ะ งานของ HAMMER เช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็ จะเป็นรุ่น King Series นะคะ ตัวนี้มีไฟถอยให้ด้วยนะคะ ไฟถอยแบบสปอตไลท์ห่วงลากจูงอเนกประสงค์โอเมก้าสีแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ชุดส่องไฟป้ายทะเบียน หล่อคมเต็มคันจริงๆค่ะสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวลองดูภายในนะคะว่าภายในเจ้ารุ่นนี้นะคะ มีอะไรน่าชื่นชมกันบ้างค่ะ เปิดประตูมานะคะ รูปลักษณ์ใหม่ของ Next-Gen Ranger นะคะ แผงประตูข้างของรุ่น XLT เราหุ้มหนังให้นะคะ หนังสังเคราะห์ให้ แล้วก็มือจับประตูเปิดง่ายได้นะคะ ตามสรีระที่วางแขนเลยนะคะ เปิดปิดง่ายก็ตรงนี้ก็หมดปัญหาในเรื่องของการที่จะง้างประตูแบบรุ่นเดิมเลย สวิตช์ปรับกระจกมองข้างนะคะ ตรงนี้สี่ทิศทางด้านนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจกเป็นออโต้ แล้วก็รุ่นนี้นะคะมีความ ปลอดภัยอย่างหนึ่งนะคะ ในด้านของเวลาที่ผู้โดยสารอยู่ในรถนะคะ ผู้โดยสารด้านข้างไม่ว่ากดล็อกประตูแล้วสามารถที่จะเปิดลงประตูไป ด้านนอกได้นะคะ ตัวนี้เวลาแบบ แฟนทะเลาะกันนะคะ ผู้หญิงไม่พอใจสามารถเปิดประตูลงไปได้เลยแน่ มาดูในส่วนของ พวงมาลัยค่ะ ภายในนะคะ เป็นแบบหุ้มหนังเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีระบบ cruise control ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ควบคุมหน้าจอ ชุดเกียร์ออโต้ 6 สปีด เบาะภายในของเจ้ารุ่นนี้นะคะ ถึงจะเป็นเบาะผ้าแต่ก็เป็นเบาะผ้าแบบพิเศษนะคะ มีการบุลายให้ด้วยนะคะ เพิ่มในเรื่องของการนั่งสบาย แล้วก็การไม่ราบเรียบตัวนี้จะแล้วก็มีความโอบกระชับมากด้วย แล้วก็ผ้าเป็นเกรดพิเศษก็คือกันน้ำกัน น้ำหกกันสิ่งสกปรกได้นะคะ ชั่วขณะนะคะ เวลาน้ำหกก็รีบเช็ดออก น้ำจะไม่ซึมลงเบาะ ค่ะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ ปุ่ม push start ให้นะคะ เป็นกุญแจรีโมท Smart Keyless Entry แบบนี้เลยนะคะ เปิดปิดประตูแบบไม่ต้องกดรีโมทได้เลย และที่สำคัญค่ะ เรามีการฝังนะคะในส่วนของโมเด็ม Ford Pass กับตัวหน้าจอของตัวรถเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ที่สามารถดาวน์โหลดลงบนสมาร์ทโฟน แล้วลูกค้าสามารถที่จะใช้งานปลดล็อกล็อกประตูระยะไกลได้นะคะ สตาร์ทรถจากระยะไกลได้ข้ามประเทศก็ยังได้เลยนะคะ เราก็สั่งเปิดแอร์นะคะ กรณีที่รถจอดกลางแจ้งแล้วมีความร้อนนะคะ สามารถสตาร์ทเปิดแอร์ สร้างอุณหภูมินะคะ ลดความร้อนแล้วก็ให้ลูกค้าได้ใช้งานได้อย่างสะดวกด้วยค่ะ แล้วในหน้าจอนะคะก็ยังแฝงไปด้วยนะคะ การตั้งค่าระบบการใช้งานแล้วก็คู่มือการใช้งานตัวรถนะคะ มีให้ดูให้ลูกค้าได้ศึกษาอยู่ภายในตัวรถไม่ต้องมาเปิดหนังสือเล่มหนาๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเจ้ารุ่น XLT นะคะ Next-Gen Ranger เกียร์ออโต้ 6 สปีดรุ่นนี้นะคะ ที่เขามากับราคา 934,000 บาทนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถเพิ่มแพ็กเกจในด้านของเทคโนโลยีช่วยขับขี่ เพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ ก็ลูกค้าที่เข้ามาชมเรรินนะคะ อยู่ channel YouTube เช่นนี้ช่องนี้นะคะ ก็ยังไงถ้าชมแล้วถูกใจอยากแต่งสไตล์ไหนสามารถโทรเข้ามาปรึกษาหรือมาพูดคุยกับเรรินได้ ตามช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ID Line หรือว่า QR Code ที่เรรินทิ้งไว้ให้นะคะ ก็ตรงนี้ถูกใจยังไงก็มาพูดคุยกัน แล้วก็สำหรับท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้าช่วยกด Subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เรรินยังมีรถที่แต่งหล่อๆนะคะ สวยๆ เท่ๆ แล้วก็รูปแบบที่ไม่ซ้ำใครเลยค่ะ มาให้ลูกค้าได้ชมกันก็อย่าลืมนะคะ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ